สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับ The I mean Dragon Game ไม่มี The เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาขาย ID เกม CrisisAction นะจ๊ะ VIP 3 Server GU นะจ๊ะ นะ มาดูโปรไฟล์กันเลยเนาะ ก็มีตามนี้นะ กรอบรูปเหลือ 70 วันเนาะ Deluxe ไม่ได้เปิดนะจ๊ะ มากดที่อุปกรณ์นะ เปิดทั้งหมด มี5ช่องเนาะ มาดูค่อยดูปืนเนาะ มีดเนาะ ระเบิด ไอเทมอื่นๆเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูเลยเนาะ มีเจ้าเมฆเนาะ มีเพชรอยู่500เนาะ ชิ้นส่วนปืนมี Fury Dragon 6 Hollow Knight 2 Duo Dragon 8 Nether 4 Lapis 4เนาะ Iron 4แล้วก็ Evil Dragon เนาะ แล้วก็ Shark เนาะ Demon E-Sport สายฟ้ามีอยู่800,000นะจ๊ะ มีปืนสตรัวเนาะเวล7อะ แล้วก็มีเรดากอนเนาะ ก็มีอยู่2โมเดลนะ2โมเดล Dark Knight 8เนาะ Death Knight เนาะ Death Knight 4นั่นอะสีส้ม แล้วก็มี Iron Knight 7มี Aurora Knight 4เนาะปืน rare นะจ๊ะหายากอยู่เนาะ จะยิงมาหลายวินละ Evil Knight 7เนาะ Nether Demon M เนาะ แล้วก็มี Alloy AK47 เนาะ มี MSR Lava VG เนาะ แล้วก็ปืนพื้นเนาะ แล้วก็มี Rapid เนาะ7 Brutal 8เนาะ Duo Dragon 8 Hover 4มีปืนตำนานอย่าง GM P5N ด้วยเนาะ มาดูที่ตัวละครด้วยเนาะ ตัวละครถาวรมีอยู่2ตัวนะ มีนิกิตาและเจสสิก้าเนาะ แรงอยู่ที่แพลตินัมนะ เรากดรับให้เลยแล้วกันเนาะ มีเหรียญแรงอยู่900เลยนะ เยอะมากเนาะ เลเวลอยู่ที่เลเวล22เนาะ เติมอีกกี่เพชรถึง VP4 เติมอีก700เพชรนะจ๊ะ หรือว่าถ้าใครมีตังก็เติม Deluxe ไปเลยเนาะ VP เลื่อนนะจ๊ะ สำหรับ คลิปนี้ เอ้ยสำหรับราคาอยู่ที่350บาทเนาะ โอนก่อนเท่านั้นนะ ซึ่ง I mean Dragon Game ไม่มีประวัติเกรียนมาก่อนจ้า ไว้ใจกันได้นะคะ ราคาที่350บาทนะ มาดูการผูกกันเนาะ ไม่ได้ผูกอะไรเลยจ้า ซึ่งสะอาดมากๆเนาะ ที่แพงเพราะว่ามันทำพวก ดูเทลอะไรมันยากไง เพราะมันต้องหาชิ้นส่วนเยอะเนาะ ไอ้นี่เติมน้อยด้วยไง Nether M ก็มีเนาะ อยู่ที่350นะจ๊ะ ใครสนใจมาปิดได้นะจ๊ะ